ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือจำนวน ห้าพัน บาทนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยดูในคลิปนะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปเนี่ยขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับที่ผมจะถอนให้ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับในส่วนของ Google Play Store เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับถ้าเราไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเองเลยนะครับตามชื่อนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าใครค้นหาแล้วไม่เจอแอปกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สำหรับวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยสำหรับหลายๆคนนะครับที่ได้ดูคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับหลายๆคอมเมนต์นะครับก็ยังไม่เชื่อเนาะว่าทางแอปเนี่ยมันสามารถทำเงินฟรีได้จริงการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูเริ่มต้นเลยนะครับในคลิปนี้นะเรามาดูที่กระเป๋าตังของเรานะครับผมจะถอนให้ดูก่อนหากสนใจค่อยไปดาวน์โหลดที่หลังได้นะครับการถอนเงินนะครับหนึ่งเลยคุณจะต้องมีคะแนนนะครับคะแนนก็คือสองเหรียญนี้นะครับก็คือคะแนนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่การค้าขายนะครับผมพอเรากดมาที่การค้าขายเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการขายตรงนี้เลยวิธีการขายนะครับก็กดขายทั้งหมดนะครับตามยอดเงินที่เรามีเนาะก็กดขายไปได้เลยพอเราทำการขายเสร็จนะครับมันจะมีคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เลือกช่องทางการถอนเงินตรงนี้นะครับขั้นต่ำในการถอนเงินก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับสำหรับ Truemoney Wallet สาม บาทนะแต่ถ้าเป็นในส่วนของธนาคารนะครับธนาคารเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทหรือเปล่าเนาะของธนาคารนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับหรือประมาณยี่สิบบาทก็ได้เนาะในส่วนของการถอนบัญชีธนาคารยอดเงินที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ย ห้าพันสองร้อย บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าทำหนึ่งวันเจ็ดวันได้นะอันนี้คือยอดเงินหนึ่งเดือนนะครับเรามาดูที่การถอนล่าสุดนะครับการถอนเงินล่าสุดนะครับผมนี่คือยอดล่าสุดที่ผมถอนไปเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ดนะครับ ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ดที่ผมทำการถอนไปนะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมนะคือเดือนแปดนะครับทุกคนยอดนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับในการทำยอดเงิน ห้าพันสองร้อย บาทนะต่อไปนะครับเรามาทำการถอนกันเลยนะครับก็กดยอดทั้งหมดเลยเนาะหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ rate ในการถอนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยเขาให้ rate เราอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับแต่ใน rate ในตลาดตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ นะครับอันนี้เป็น rate ที่เขารับซื้อเนาะจากพ่อค้าคนกลางนะครับ rate สามสิบสามนะครับกดไปนะครับถัดไปเนาะผมเลือกเป็น True Money Wallet จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ Wallet นะครับในการรับเงินได้เลย กดยืนยันได้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันอีกรอบหนึ่งสแกนลายนิ้วมือได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน ห้าพันแปดสิบเจ็ด บาทนะครับผมอันนี้คือยอดเงินที่ผมทำการถอนไปนะนะครับห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะครับก็อยู่รอการชำระเงินนะครับอันนี้คือรอการชำระเงินนะอันนี้คือย้อนกลับมาได้เลยนะครับยอดเงินถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับจากการถอนไปเมื่อกี้เรามาเช็คได้นะตรงประวัติการถอนเงินของเรานะครับกดมาที่ถอนแล้วก็กดไปที่นาฬิกาด้านบนขวามือนะครับสถานะตรงนี้เนี่ยก็ยังขึ้นนะครับรอชำระเงินวันที่นะครับยี่สิบเก้าเดือนแปดเนาะตรงนี้เลยเวลานะครับผม สิบห้านาฬิกาเก้านาทีนะครับสามสิบสามวินาทีเนาะอันนี้คือเวลาที่เราทำการถอนไปนะครับจากที่เราถอนเงินไปไม่นานนะครับเงินก็เข้าที่ True Money Wallet มาแล้วนะ ห้าพันแปดสิบเจ็ด บาทนะครับผมนี่คือยอดที่เราได้รับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในบัญชี Wallet ให้ดูนะเรามาดูที่ยอดเงินในบัญชี True Money Wallet นะครับตามยอดที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับมากดตรงรายการได้เลยตรงนี้นะครับประวัติทำรายการล่าสุดนะครับผมเป็น True Money นะคือยอดนี้เลยที่เข้ามาล่าสุดนะครับอันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมนะเวลานะครับ สิบห้านาฬิกาเก้านาทีนะครับผมคือตรงนี้นะครับคือเวลาเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นยอดเงินที่ได้รับเข้ามานะครับ ห้าพันแปดสิบเจ็ด บาทนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนนะครับการจ่ายเงินนะครับก็จ่ายปกติเลยนะครับตามหลักฐานที่ผมเปิดให้ดูนะครับผมใครที่อยากจะลองเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถไปพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้นะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับดาวน์โหลดฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะแอปนี้เล่นฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับการเล่นก็ไม่ยากนะครับผมมาดูที่เมนูหน้าแรกนะครับสำหรับหน้านี้นะครับผมก็จะมีการทำภารกิจตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจรายวันนะครับเราสามารถเข้ามาทำภารกิจเพิ่มได้นะในการรับคะแนนนะครับการทำภารกิจจะทำได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการหมุนวงล้อด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไปหมุนในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับและก็จะมีการเข้าร่วมนะครับในส่วนของเงินปันผลจากโฆษณานะครับโดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการเข้าร่วมปันผลนะแล้วก็สามารถเข้ามาปันผลตรงนี้ได้นะครับต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบ่งปันรับรายได้นะครับหรือว่าการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับในการเชิญตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเชิญเข้าร่วมในการเล่นบิตเกมนะครับบล็อกเชนเนาะแล้วก็เป็นการเชิญเพื่อนจากคำเชิญของ XWorld นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ตรงหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีตัวแอปต่างๆนะครับในการเข้าเล่นดาวน์โหลดนะครับทำภารกิจในการรับคะแนนการเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะมีบางเกมนะครับที่เป็นเกมเดิมพันเนาะก็ ให้เราศึกษาหาข้อมูลก่อนการเล่นด้วยนะครับถ้าเราต้องการเล่นตรงนั้นใครที่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับมาดูที่ร้านแอปในเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองเนี่ยก็จะมีตัวเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างเกมนี้เนาะเกมนี้เนี่ยก็คือเราสามารถดาวน์โหลดลงได้นะครับในเครื่องของเราเนาะตรงนี้มันจะมีในส่วนของคะแนนให้เราดูนะครับตัวภารกิจตรงนี้นะแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราก่อนนะครับกดเช็คดูตัวในส่วนของภารกิจนะว่าภารกิจเนี่ยมีภารกิจอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาดูเล่นให้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดนะครับถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับอันนี้ผมก็ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมนี้นะครับมันก็มีหลายๆเกมนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้นะก็แนะนำเป็นแอปเกมที่เราสามารถเล่นแล้วก็ทำได้แล้วกันเนาะเกมไหนที่มันยากเกินไปเราก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับเอาที่เราเล่นถนัดนะครับผมบางเกมมันจะเป็นการเดิมพันก็ควรที่จะระวังด้วยนะครับในการเล่นเนาะเพราะว่ามันเป็นยอดเงินของคุณเองนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถนำมาทำรายได้ได้เลยนะครับรายได้ก็คือตรงนี้นะตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยสามารถมี skill นะครับในการเพิ่มรายได้ให้เรานะครับตามระดับเลเวลแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับนะครับอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราได้รับมาฟรีหนึ่งตัวนะครับส่วนตัวด้านล่างนะครับอันนี้ผมซื้อมาเนาะการซื้อตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อนะครับถ้าใครจะเติมซื้อก็หาข้อมูลเอาเองนะว่ามันจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะครับเพราะว่าผมจะไม่สอนวิธีการเติมเงินนะครับคุณต้องยอมรับความเสี่ยงของตัวคุณเองนะครับสำหรับการเติมเงินนะต่อมานะครับการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการทำรายได้ที่เยอะและก็เร็วที่สุดนะครับคือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะกดเชิญชวนตอนนี้ได้เลยนะครับแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยการเชิญเพื่อนได้รับอย่างไรบ้างนะครับเขาก็จะมีข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยให้เราอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับกฎการแนะนำหรือว่ากฎการเชิญเพื่อนด้านบนเนี่ยเขาก็มีเขียนบอกเนาะว่ากฎการเชิญเพื่อนเนี่ยได้รับแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับก็มาอ่านตรงนี้ทำความเข้าใจได้เลยต่อไปกระเป๋าตังค์นะครับอันนี้ก็เป็นการถอนเงินที่เราถอนไปก่อนหน้านี้นะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดตามชื่อคลิปหรือว่าตามในคลิปก็ได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ